โอ้ยขอบใจ
เออ <laughs> มาแล้วพ่อลุงสบายดี
เนี่ยสบายดี
พ่อลุง
โอ้ย
นี่ข้อยสิบอกเจ้า
โอ้ยโอ้ย
เจ้าต้องรู้จักหากินเด้อข้อยบ่ได้เข้ามาตลอดเด้อแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิบ่ได้ช่วยแนวนี้ตลอดเด้อถือว่าพวกเจ้าอยากหมดอายุขัยเลยได้บัดนี้ได้ <laughs> เจ้าต้องหากินเองนะบัดนี้ได้อย่างเช่นว่าเจ้าหาหน่อไม้หาหยังไปขายก็ตาม
โดย หาต้องหาใจ
เจ้าบ่ต้องท่าข้าวหมดจังไปหาเจ้าหาโลดเดี๋ยวนี้อย่างเช่นว่าเออมื้อ
โอ้ยโอ้ย
หาพบเงิน
อื่นขายหน่อไม้
เออเข้าใจ
มื้ออื่นยังโฮมไว้
เออเข้าใจแหละ
บัดถ้าข้าวเบิดเจ้าจังมีเงินซื้อข้าว ข้อยเบิ่งแต่เก่าน่ะสิเจ้าแบบมีกินแล้วกินไปก่อนบัดมันเบิดแล้วก็จังหาทีหลังก็ได้มีกินไปอยู่
โดย
เออ
จังซี่แหละ
เออแม่นละ
ค่ำแล้วก็ย่าหยังสินะมันบ่ได้นั่นน่ะเด้อ
แม่นแม่นละ
เออ
แม่นถือแหละ
เออบัดนี้สิเจ้าต้องเปลี่ยนใหม่เด้อบ่เฮ็ดแบบนั้นเด้อ
คือและ โดย
อันที่ว่าเออกินหมดแล้วจะจังไปหาน่ะ
อืม
มันมีกินก็ตามหาไว้โลดเฮาจังบ่ลำบากบ่อึดกิน
เออปะปะปะหาลูไม้เอ้ย
ไปตลอด
เออ
ปะหาลูไม้หากระปูเอ้ยเออ
เออเออ
เออคอ
กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ Billy เอาเครื่องมาให้ อ่าเฮือนนางลื้อพี่น้องเอ้ยกับเฮือน พ่อลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อพี่น้องเอ้ยซื้อ ซื้อมันทุกก้อนนี่ก็ซื้อมาให้แล้วแหละแต่ว่าเพิ่นให้ซื้ออีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสั่งเนาะมันอันนั้นจอกแน่อันนี้ Billy ก็ลืมนะสั่งซื้อบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ซื้อบ่เบิดแล้วก็เลยว่าลบไปซื้อใหม่ให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เอามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็โอ้ยหลายมื้อแล้วบ่ได้ขึ้นมาบ้านนางคูนพี่น้องเอ้ย เลย บ่ได้ไปขายหน่อไม้บ่
ไม่ใช่
เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย น้องเลยค่อยเอ้า สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
เห็นเอื้อยเจ้าไปเออเห็นน้องเจ้าไปขายหน่อไม้เหมือนไปใช่เลยน้องเจ้านะ
ไปแท้
ไปเฮ็ดงาน
โดย
เฮ็ดงานหยังไง
ดำนา
เป็นบ่ดำนากะ
เป็น
เจ้าเฮียนดำหน้าไว้ก่อนเด้อจะน้อยนี่กล้าบ่หลียาวนะบ่หลีเอาไปดำหน้าเด้อ
โดย
เออไถนาก็เป็นตัวขับรถไถเป็นอยู่ตัว
ก็เป็น
<laughs> ต้องเป็นพี่น้องเอ้ยมาพี่เบาสิบอกมา อ่ามื้อก่อนนี่ให้เครื่องสุเจ้าบ่ครบมื้อก่อนเนี่ย
โดย
อ่ากระซ้ำนี่หาเด้อตัวนี้หาเอามาจากเงินพ่อลุงตัวนี้หาให้เจ้าเด้ออย่างละใบเด้อ
โดย
มื้อก่อนน่ะเจ้าบ่ได้กระซ้ำนะบ่าวก็บ่ได้เบิ่งเพราะว่า อันชื่อเครื่องมาร่วมเลยบัดนี้จักมันของไผเป็นตัวใดเลยนะบ่าวก็ปนกันนะก็แยกพังไว้อยู่แต่ว่าขี่รถมาแล้วมันเต้น แล้วก็ลบไปลบมาก็เลยลงว่าของไผของไผเอ้า มื้อนี้คือสิจบคลิปในคลิปนี้ละ ตัวนี้ อ่าของเจ้า แล้วก็ตัวนี้ก็ของเจ้าเด้ออันนี้ฮะเป็นแนวงุ้มจอกเด้อ
โดย
ตัวซื้อมาชุดก่อนนี่เป็นแนวงุ้มจานงุ้มถ้วยเด้อ
โดย
เออตัวนี้เป็นแนวงุ้มจอกนี่เอา เออเอาไปไว้ก่อนไปเออเอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวสิลืมอีก เออ
ตอนตก
อันของเจ้ามีแล้วได้โออาบน้ำอยู่หั่นเนาะกระเตาะก็ได้แล้วเนาะ
โดย
เออมาพี่เจ้าวันนี้ยาย มาพี่เจ้าเขาจะถ่ายคลิปเดียวกันเลยมา เออ เอา อันนี้ฮะเป็นโอของเจ้าเด้อนี่เด้อ
โดย
เออของเจ้าแม่เพิ่นให้ซื้อใส่ห้องน้ำมาเด้อเออเอา เจ้าได้เข้าอยู่บ่ห้องน้ำเสร็จอยู่บ่ได้เข้าแล้วบ่
ยัง
เอา <laughs> คือยังบ่ได้เข้า เป็นอีหยังคือยังบ่เข้าบ่กล้าเข้า
มีน้ำ
บ่มีน้ำโอ้เจ้าก็เจ้าก็ เป่งน้ำอยู่นี่ก็ได้แล้วก็ตักตัวนี้ไปถอกใส่หัน แล้วก็เขา
เอาน้ำตก
ฮะ
เอาน้ำตก
เอาน้ำพล น้ำธรรมดานี่ก็ได้ น้ำเอียกช่างน้ำหยังก็ได้โอ้ยบ่เคยได้ห้องน้ำพี่น้องเลย
เฮาเคย เฮาให้เพิ่นเอานำเพิ่นเกรงใจ
ให้
อ๋อเราเกรงใจเอาแล้วแต่เด้อสันเด้อ
โดย โดย
แล้วก็ ตัวนี้เป็นของนางเลยเด้อเพราะว่ามือก้อนเนี่ยของเจ้าได้แล้ว
เออ
เอออันนี้ฮะของเจ้านี่แป้งคัดของน้ำของเจ้าเด้อ มี
อืม
ตัวนี้ก็ของเจ้านี่ ตัวนี้ก็แป้งคัดของน้ำของเจ้าเด้อตัวนี้เด้อ
เออ
เออ แล้วก็
อ้าวเปียยอก
ถ้วยนี่ของนางเลยเด้อเมื่อก่อนจะได้แล้วถ้วยเนาะ
โดย
ได้เลย
เออถ้วยในของนางเลยแม่เพิ่นบอกว่าซื้อแต่หกใบนี่ มันบ่แม่นหกแล้วนี่มันสิบสองมันเป็นแพ็คใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ มันเป็นแพ็คใหญ่เลยก็เลยซื้อเอาตัวแพ็คใหญ่แหละ อ่าเอาตัวนี้ถ้วยของเจ้า
ได้
แล้วก็แนวล้างถ้วยนี่เด้อตัวนี้มันเป็นชุดเด้อแนวล้างถ้วยนี่ของเจ้า
เลย
ตัวนี้ของนางเลยนี่
โดย
เออของนางเลย โอในเฮือนเจ้ามีจักอันโอนะ
เจ็ด
โอได โอนี่ได
บ่
บ่มี
อืม
ที่เจ้าเอาหยังอาบน้ำกันบ่มี
อาจอกน้อย
จอกน้อยอันนี้เด้อันนี้มีอยู่แม่นบ่อยู่ทางอ่ะมีอยู่แม่นบ่
มีอันหนึ่ง
เออมีอันหนึงโอเค แล้วก็ ผ้าแพร่ตัวนี้ฮะของเจ้าได้แล้ว ผ้าแพร่ตัวนี้ฮะเด้อเขาสิบอกเด้อ เพิ่นให้เอาไว้เช็ดมือเด้อเอาไว้แขนน้ำเฮือนน่ะสิเจ้าสิกินข้าวอ่ะ ล้างมือก่อนแล้วเช็ดมือเด้อ คันเจ้าบ่ล้างมือแล้วกินเข้าไปแล้วมันสิแสบมันสินัวเด้อมันสิเค็มยินบ่แล้วเจ้าต้องล้างมือก่อนเด้อแล้วก็มาเช็ดใส่ผ้าแพร่ตัวนี้แล้วจังกินข้าวแล้วโดนๆแล้วจังกดไปซักเทื่อนึงเด้อเอออันนี้เขาบอกไว้ซ้ำซ้อนเด็กหน่อยเขาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
เลย
<laughs>
นางเลื่อยก็คือกันเด้อผ้าแพร่นี่เด้อ
โดย
เอาไว้เช็ดไม้เช็ดมือเด้อ
โดย
อ่า บ่แม่นได้เอาไปเช็ดหน้านี่บ่แม่นได้เอาไว้เช็ดมือเด้อเออ เหมือนไม้เบิดแบตแล้ว แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระปุก กระปุกใส่ใส่น้ำของเจ้าไปบ่แม่นใส่น้ำใส่ปิงนัว
โดย
ใส่เกลือใส่ปลาแดกเด้อ
โดย
มื้อก่อนนี่ของผู้นี้ได้แล้วแล้วยังบ่ได้ของเจ้าเด้อ
โดย
เออเอา เพราะว่ามื้อก่อนน่ะเพิ่นก็บอกอ้ายว่าให้ซื้อให้ผู้นี้แล้วมื้อนี้ให้เพิ่นบอกว่าซื้อให้เจ้า
โดย
เออ แล้วก็ปลาแดกบัดนี้ ปลาแดกนี่ของเจ้าเด้อนี่เด้อ คนละถุงถุงใหญ่เด้อนี่เด้อ
เลย
คนละถุงนี่ของเจ้าอ้าวของเจ้าใส่นี่ซ่านี่เออแล้วมันตกแตกเอาในของเจ้า แล้วก็ นี่ตัวนี้แนวงุ้มจอกนี่ของเจ้าก็ได้คือกันเห็นบ่ อ่าเพราะว่าข่อยซื้อสองอันนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวนี้ฮะมันมันเป็นแบบนี้ฮะเป็นชุดแบบนี้นะ
โดย
มีผ้าปิดมีผ้ากวบข้างแน่พี่น้องเอ้ยมันก็เลยราคามันก็เลยแพงแน่ ละแสนแสนปลายพุ่นแล้วนี่ไปซื้อเครื่องสองสามอย่างนี่ตกหาหกแสนพี่น้องเอ้ย ก็ขอบแม่เพิ่นอยู่นี่เด้เพราะว่ายันแม่เพิ่นว่าเอ้า อันชื่อยังบ่ได้
จบเลย
<laughs> บ่ครบอย่าเพิ่นเว้าแล้วข่อยแฮ่งคนอันนั้นซ้ำ อันนี้แต่ว่าเฮาซื้อนี่เฮาซื้อครบแล้วนี่เพิ่นเห็นก็คือสิดีใจเอ้าเอาใส่นี่เอาเด้อใส่นี่ใส่นี่เออ เอาอุ้มเอา เอาไปไว้ก่อนก็ได้แม่พ่อนะปรุงก่อนก็ได้
ปงก้อน ดาวอัน
มันปลาแดกจะแตกเลย <laughs> เอาไปไว้ก่อนไปเอาไปไว้ก่อนไปจังมาเอาไปไปไว้เฮือนก่อนไปเออเอาไปไปไป
แต่ยัง
เออ แล้วก็ สิบอกอย่างหนึงเด้อ คือสมมุติว่าเพิ่นซื้อข้าวให้นี่ฮะพวกเจ้าต้องรู้จักทำมาหากินนำเด้อแล้วก็น้าบ่าวก็สิบ่ได้เข้ามาตลอดเด้มานี่ฮะดนๆน้าบ่าวจึงสิได้เข้ามาเด้อ
โดย โดย
เออ และพวกเจ้าต้องรู้จักเบิ่งแยงกันทำมาหากินอย่างเช่นว่าคือเพิ่นซื้อข้าวให้นี่เพิ่นช่วยต่อชีวิตของเจ้าแล้วนี่
โดย
เจ้าต้องไปรู้จักทำงานและเก็บเงินถอนซื้อข้าวไว้เด้บ่แม่นว่าเออข้าวมันสิหมดแล้วจังไปหานี่บ่ได้เด้อ
โดย
พวกเจ้าต้องหาไว้ณตอนนี้เลย หาเงินไว้ตอนนี้เพราะว่ามันมีผู้ใหญ่ใจบุญต่อให้เจ้าอย่างเช่นข้าวไว้นะ
โดย
ถือว่าสำว่าเพิ่นต่ออายุให้เฮาแล้วอันนี้นะ อืมแต่ให้เจ้ารู้จัก เพราะว่าเฮือนหลังนั้นคือกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาพี่มาเดี๋ยวมันสิเอาอันนี้ก่อน มันแล้วเนาะเครื่องอยู่รถบ่มีเนาะปองเนาะ อีหยังก็แพงอีหยังก็แพงเอาแถวว่าพี่น้องเอ้ย เครื่องกูมือนี่ อันนี้น้ำตาลเด้อปลาแดกก็ได้เลยนะน้ำตาลเด้อ คนละถุงถุงละโลนั่นนี่เด้อถุงใหญ่เด้อแม่เพิ่นบอกว่าให้ซื้อจักเครื่องหนึงผมก็เลยซื้อเอาถุงใหญ่ซะใส่ว่าที่เจ้าได้กินดนเด้อ
โดย โดย
เออมาพี่มาเยือนพี่ใหญ่นี่มา อันนี้ น้ำตาล
ใจ <laughs>
พังเด้อหยอเด้อ คือเครื่องที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เจ้านี่สองเฮือนเนี่ยถือว่าพวกเจ้านี่โชคดีนะจะแนมเบิ่งเฮือนอ้อมข้างเขาเจ้ายังบ่ได้ได้หยังเลยได้นะเฮือนแต่นี้ยังบ่มีไผได้เลยนะมีแต่เฮือนสองเฮือนที่เจ้าได้เด้อ
โดย โดย
โดย
แล้วก็ อันนั้นบางหันก็สอนนางเลยไปแล้วสิสอนเจ้าบัดนี้ เจ้าคือเพิ่นช่วยนี่ฮะบ่แม่นว่าที่เจ้ากินข้าวหมดแล้วจังไปหาบ่แม่นแบบนั้นเด้อจะต้องรู้จักหาตอนนี้หาไผรับจ้างหยังก็ไปก็ต้องหาเงินโฮมไว้สมมุติว่าข้าวหมดแล้วเจ้าจังมีเงินซื้อ ถ้าเกิดว่าเออเจ้าท่าจนกว่าข้าวเจ้าหมดแล้วเจ้าจังไปหาเงินมาซื้อแล้วเจ้าสิบ่มีข้าวกินแล้วเจ้าสิอึดข้าวบัดนี้ บางเทื่อก็ไปขอกับมื้อได้มื้อบ่ได้ก็มีกินบ่มีกินตอนเจ้ามีข้าวกินหลายๆนี่ฮะ พวกเจ้ามั่นหาไว้โลดเด้อแล้วก็เพิ่นให้ข้าวอีกคนละกระสอบเนี่ย ข้าวที่เจ้านี่และให้น้าบ่าวบอกที่เจ้านำว่าเออให้เจ้ารู้จักทำมาหากินนำ
โดย โดย
อืมตัวนี้สบู่ สบู่อันเดียวกันนั่นแหละต่างแต่สีมันซื่อ
โดย
เพิ่นให้เอาไว้ใส่คนละแพ็ค
โดย
ตัวนี้อาบน้ำเด้อบ่ต้องไปแกงใส่เป็นหมักบวบเด้อตัวนี้เด้อ
รู้จักแล้ว
เอออ้าวรู้จักแล้วเอาไว้
เข้าใจ
เออ แล้วก็นี่ข้าวนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ข้าวนี่สองกระสอบได้ข้าวนี่ได้ เขาตัวนี้สองกระสอบพ่อจะเอาไปใช้เลย
พอหาไปรับจ้างแล้ว
อ๋อพ่อจะเอาไปรับจ้างอ่ะขอย่อกันได้มั้ยย่อกันไปไหม <laughs> เฮ็ดได้คือสิย่อขึ้นเฮือนเจ้าได้นี่มีแต่ปะไว้ตารางแล้วพ่อจะมาบ่
โดยปะที่นี่ก็ได้
ลุง โอ้ยพ่อลุงกระดูกเราสิบ่หักบ่ กระดูกหักนี่พ่อเจ้าย่างบ่
ว่าฮัก
บ่บ่ฮักดอก
ได้นี่
เอาล่อมาสุด
ชอบคน
ฮะ
ล่อเด้
เด็ดรอหัก
โอ้ยันรอหัก
โดย
เออเออบ่ไปยากได้จะได้จะจะย่อก็ได้เดี๋ยวเอาเข่าลงแล้วก็ลงแล้ว
โดย
นะพี่น้องเอ้ยยังแต่เข่าแหละ เข่านี่ก็ กระสอบหนึงบ่ได้ถูกแล้วเดี๋ยวนี้เจ้าฮู้บ่ราคาเข่าตัวนี้เท่าใด
บ่จัก
ขอไปซื้ออยู่ตลาดเมืองเจ้านี่สอบหนึ่งเจ็ดเจ็ดแสนสี่พัน
โดย
สองสอบล้านปลายเลยนี่ร้านเอ้ยเข่าก็แพง
โดย
อันไหนบ่มาก็อย่าลุกให้นั่งหน่อยนะ เอ้า
สิมันอยากฮ้อน
โอ้ลูกเจ้าบ่มักใส่เสื้อฮ้อน โอ้แน่คันลูกบ่มักใส่เสื้อเจ้าก็บอกมันน่ะมันฮ้อนแม่นบ่ เจ้าบ่ฮ้อนบ่
โอ้ยขอบใจ
เออ <laughs> มาแล้วพ่อลุงสบายดี
เนี่ยสบายดี
พ่อลุง
โดย
นี่ข้อยสิบอกเจ้า
โดยโดย
เจ้าต้องรู้จักหากินเด้อข้อยบ่ได้เข้ามาตลอดเด้อแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิบ่ได้ช่วยแนวนี้ตลอดเด้อ ถือว่าพวกเจ้าอยากหมดอายุขัยแล้วได้บัดนี้ได้ <laughs> เจ้าต้องหากินเองนะบัดนี้ได้
โดย หาต้องหาใจ
อย่างเช่นว่าเจ้าหาหน่อไม้หาหยังไปขายก็ตาม เจ้าบ่ต้องท่าข้าวหมดจังไปหาเจ้าหาโลดเดี๋ยวนี้อย่างเช่นว่าเออมื้อ
โดยโดย
หาพบเงิน
อื่นขายหน่อไม้
โดยเข้าใจ
มื้ออื่นยังโฮมไว้
เราเข้าใจแหละ
บัดถ้าข้าวเบิดเจ้าจังมีเงินซื้อข้าว ข้อยเบิ่งแต่เก่าน่ะสิเจ้าแบบมีกินแล้วกินไปก่อนบัดมันเบิดแล้วก็จังหาทีหลังก็ได้มีกินไปอยู่
โดย
เออ
จังซี่แหละ
เออไม่ละ
ค่ำแล้วก็ย่าหยังสินะมันบ่ได้นั่นน่ะเด้อ
ไม่ไม่ละ
เออ
อ่าถือแหละ
เออบัดนี้สิเจ้าต้องเปลี่ยนใหม่เด้อบ่เฮ็ดแบบนั้นเด้อ
คือและ โดย
อันที่ว่าเออกินหมดแล้วจะจังไปหาน่ะ
อืม
มันมีกินก็ตามหาไว้โลดเฮาจังบ่ลำบากบ่อึดกิน
เออปะปะปะหาลูไม้เอ้ย
ไปตลอด
เออ
ปะหาลูไม้หากระปูเอ้ยเออ เออคอ
เออเออเออเปลี่ยนใหม่บ่เอาแบบนั้นเด้อ
อืมแต่หาแต่เก่ามันมีนะเออเออ
เออเออคือแต่เก่าได้ใช้เป็นอะไรแต่เก่า
อืม
มีกินก็กินเนาะบ่มีกินก็ขี่แถวป่าแหล้วเนาะ
อืมอืมอืม
เก็บบักบวบบางหยังมาลวกกินเท่านั้นเนาะ
โดยโดย
เออบ่ได้บ่ได้บ่เฮ็ดได้แบบนั้นเด้อ
เออเข้าใจแหละ
อืมอืมอืม
ดีแหละ
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดได้
ดีเลยกันเลย
เบิ่งสิย่อข้าวมันก่อน ข้าวนังลือนี่พอได้อยู่แต่ของพ่อลุงนี่ฮะมันต้องได้ถอยรถไปพุ่น เอ้ยล้อเข็นของข่อยก็มีเจ้าล้างอยู่บ่ล้อเข็นน่ะเขาล้างแล้วบ่
ล้างแล้ว
มันแห้งแล้วบ่ ไปเอาล้อมาพี่ไปพ่อลุงบ่บ่บ่ยกบ่ยก
ไอ้ล่อ
เอาล้อมา
อย่าเทียบเรา
โอ้เพิ่นแห้งได้
มา
บ่ฮอดแห้งก็บ่ได้ดอกกระโตซ้ำเนี่ย
โอ้ย
บ่ได้เอาล้อเอาล้อมาเอาล้อ
ใช่บ้าเออ
ใช่ป่ะ
เออเอาได้ไปเลยอ่ะ
ใช่ป่ะวาลี
กระดูกหักนะพ่อลุงอย่าหยุดหยุดหยุดไปเอาล้อมาไปเอาล้อมาไปเอาล้อมา
ไม่ไม่ทำไม่ได้หรอก
คุณไปเอาล้อมา
เออ
เอาล้อมาโอ้ย บ่เรื่องย่อมันย่อได้ขอย่อก็ย่อได้แต่ว่าเฮาบ่อยากให้มันเมื่อยเจ้าเข้าใจบ่ เฮาเฮาต้องใส่สมองหน่อยนึงขอย่อก็ย่อได้นี่แต่ว่ามันเมื่อยเฮานี่แหละ
เข้าใจ ได้เออ
มันมีล้ออยู่เฮาก็บ่ต้องย่อให้มันเมื่อยใส่ฉลาดแน่หน่อยนึงแหละ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย คันเฮาเฮ็ดงานคันเฮาบ่ฮู้บ่ฮู้ใส่สมองเฮาสิเมื่อยเด้อ อย่างเช่นวันนี้นี่แหละเฮามีล้ออยู่เฮาก็ยู่เอามันก็บ่เมื่อยเฮาก็เบา
ยันรอหัก
มันบ่หัก <laughs> ล้อเขาเฮ็ดมาให้อยู่เครื่องมันบ่หักก็มันหักก็ซื้อใหม่ อืมเอามาเอาหล่อมาบัดนี้อ่าพี่น้องเอ้ยอันสียังบ่สีอันสีฟ้าอันตัวอันทางสีน่ะสีทาห้องน้ำจะยังบ่
ยัง
ทาทางในมันทางนอกบ่ทาก็อย่าเนาะ
บ่ยะทางนั้น
บ่อยากทักก็ได้
ข่อยเบิ่งสิเจ้านี่เวลาข่อยเวลาทาสีเฮือนคือกันทาสีแบบถึกสีเขาเจ้าบ่มักเลยแบบจักเขาเจ้าบ่สบายใจนะผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้ทาสีนี่พี่น้องเอ้ย
สีหยังก็ได้
สีหยังก็ได้บ่
สียังก็ได้
สีหยังก็ได้อยู่มาทาไปแล้วโอ๊ยบ่งามสีเด้อบ่งามบ่ว่าเอ้าข้อยเลยว่าโอ๊ยอีหยังนี่จะมาเป็นนะนี่
เชื่อเชื่อนะ
เฮ้ย
นี่
เจ้า
บ่ฮักบ่นี่ฮะ
เอ้ยไอ้เพิ่น มันพา
โอ้ยเจ้าย่อเบาๆนึงพ่อลุงอยู่ได้อยู่บ่หั่น
ได้
ได้บ่หั่นดิ
เออ
ง่ายกว่าพ่อลุงเอ้ยเออเอามานี่เดี๋ยวของน้องเลยเดี๋ยวจะนอยเพิ่นเอาหล่อมาเอาไว้ตารางก่อนก็ได้เดี๋ยวจะนอยข่อยซอยยกเด้อเดี๋ยวเว้าทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเอา
เราเมาเหล้าบ่เราเมาเหล้าบ่ลุง
บ่ได้เมาเหล้าบ่ได้แหง
เอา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 
มันจะลบ
เอา
เอ้ยได้อยู่คันเราบ่กินเหล้าอันใดอยู่คันเรากินเหล้าอะไรบ่ได้เอาเบิ่งเบิ่งมา
กินเหล้าแต่เลิกก็ไป
อันนี้มีเครื่องพี่น้องเลยเนาะอ่าที่ว่า Billy จะเอากลับมื้อนี้ว่าเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ตัวเจ้าสิขึ้นเฮือนเจ้านี่ฮะแล้วแต่เจ้าเด้อเจ้าขึ้นแล้วเด้อแหละแต่ว่าเงินนี่ฮะเงินห้าแสนนี่ฮะมอบให้เจ้าขึ้นเฮือนเจ้าเด้อเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละคือนั่นนี่แหละซื้อข้าวสองสอบนี่เบิดล้านปลายล้านปลายแล้วก็บัดนี้ก็ซื้อเครื่องพวกเครื่องกระจกกระแจกนี่แหละที่ว่ามาให้นางลุยแน่ให้เจ้าแน่แล้วบัดนี้แหละอ่าข่อยร่มกับเพิ่นแหละข่อยข่อยจงเงินขอจงเงินให้เจ้าขึ้นเฮือนนี่ห้าแสนตัวนี้หาเจ้าซื้อไก่ซื้อหยังก็แล้วแต่เจ้าแต่ว่าเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ปานใดก็ได้เฮ็ดซ้ำที่ว่าแล้วฮีดแล้วคองแล้วก็ได้เออคือสิพออยู่ติเนาะ
โดย โดย พอ
อืม
นั่นแหละ
บ่ว่าติสิซื้อเหล้าซื้อเอาวงดนตรีมาลงบ่มีติ <laughs> อย่าว่าเปิดตู้เปิดเตียงก็เฮือนแม่นางลอยบ่เฮ็ดนั่นน่ะก็ได้มีแต่ว่าเอาซ้ำเอาซ้ำว่าเจ้าเฮ็ดฮีดเจ้าแล้วเด้อเออๆตัวนี้เงินนี่แหละมอบให้เจ้าเงินห้าแสนนี่แหละเจ้าไปซื้อซื้อไก่ตัวหนึงแล้วก็ซื้อปูซื้อปลาแหละพระเจ้ามาเฮ็ดกินเด้อ
โดย
ขอบใจ
อืมๆเอานกขอบใจเพิ่นพี่นกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่น
ใจ บ่ดี
เออ
ใจ
เข้าใจเลยเข้าใจอ่านางเลยเมื่อยบ่ไปขายหน่อไม้
โดย
ฮะมาพี่ยับออกมาพี่บ่ต้องน้อยใจดอกอ่าก็เจ้าได้เฮือนบ่ละเจ้าก็ได้คือกัน
โดย
เออมันก็ธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นว่ามนุษย์เฮามันก็ต้องมีธรรมดาแหล้วเนาะผู้หนึงได้ผู้หนึงบ่ได้มันมันก็น้อยใจแหละธรรมดามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าบ่ต้องน้อยใจเด้อ
โดย
อืมบัดฮอดยามเจ้าได้เจ้าหักสิได้เขาก็สินั่งเบิ่งเจ้าเด้บัดฮอดยามเจ้าได้เขาเจ้าหักสินั่งเบิ่งเจ้าคือกัน
โดย โดย
อืมของเจ้าก็บ่โดนดอกเด้เพิ่นแม่ลินเพิ่นก็สิเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้าเด้
โดย
แล้วก็ทางเฮือนเจ้าก็เดี๋ยวบ่แล้วหักคือสิได้อยู่ดอก
โดย
แล้วก็ แม่จะบ่ได้ผิดเถียงกับเพื่อนนั่นติ
บ่ได้ผิด
เศร้าแล้วบ่
โดยเพิ่น
เข้าแล้ว
อืม
เพิ่นดีแล้ว
ดีกันแหละ
โดย
บ่ได้ดีติหากบ่เว้ากันซื่อๆติ
โดย
เออเออยาเพิ่นบ่เว้ากันก็ดีคือกัน เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับอ่าเครื่องของแล้วก็กระตามื้อก่อนน่ะเห็นบ่นะเบาผากมาให้น้องจ้ะนะ
โดยสีแดง
เออเพราะว่าเพราะว่าอยากให้ผู้ใหญ่เพิ่นฮู้ว่าเออมาฮอดแล้วอะนะ
โดย
เออสีแดงมันบ่ได้อันหนึง
โดย
กระซ้ำก็ได้แล้ว
โดยช่อง
เออเออเพราะว่าเฮาแบ่งมาแต่เฮือนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้าเดี๋ยวเครื่องใส่ตัวใดน้ำลังก็สิบอกน้องน้ำลังพี่น้องเอ้ยแล้วก็แก๊สตัวหนึงอ่ะเพิ่นให้มาซื้อมาใส่เครื่องเด้อแก๊สตัวใหญ่อ่ะเด้อใส่เสื้อผ้าเด้อ
โดย
อืมๆเสื้อผ้าตัวใดเฮามันหกมันเฮาบ่ได้นุ่งก็เก็บไว้หั่น
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเด้อติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เนาะถ้าหากว่าผิดพลาดจะใดก็ต้องขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี หลายๆนะฟังเนาะเอ้าสบายดีพี่น้องแน่
สวัสดี
สวัสดี
สบายดีพี่น้อง